เขียนตอบสอบ essay แบบนี้ได้ไหม ก็คือมีคนสงสัยเข้ามาเยอะนะครับว่าเวลาเราเจอข้อสอบที่ให้เราเขียน essay ตอบเป็นความคิดเห็นนะครับ ตอบเป็น opinion หรือว่าให้ตอบว่า agree หรือ disagree เนี่ย มันจะต้องโอเค เลือกเห็นด้วยทั้งหมด แล้วตอบแบบนั้นทั้ง essay เลยไหม หรือว่าจะต้องตอบเป็นไม่เห็นด้วยทั้งหมด แล้วก็เขียนแบบนั้นทั้ง essay จริงหรือเปล่า แคนจะเฉลยไปตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับว่า คุณจะเขียนยังไงก็ได้ แต่ว่าต้องเขียนให้ตลอดรอดฝั่ง หรือแม้แต่ว่าเขียนแบบ 50-50 ก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะมายกตัวอย่างให้ดูครับ ก่อนที่จะไปดูตัวอย่างกันนะครับ มาดูคำถาม fake ๆที่แคนตั้งขึ้นมานะครับ These days, more people believe that parents should hire tutors to teach their children. Do you agree or disagree with this statement? ทุกวันนี้นะครับ มีผู้คนมากขึ้นที่เชื่อว่าพ่อแม่เนี่ยควรจะต้องจ้างครูสอนพิเศษมาสอนลูก คุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับคำพูดนี้ถ้าจะตอบว่าเห็นด้วย 100%นะครับ completely agree ก็เขียนไปเลยทั้ง 2 body paragraph นะครับว่าเห็นด้วยนะครับ body แรกอาจจะเขียนว่าพ่อแม่ควรจะต้องอัดฉีดเงินให้กับการเรียนพิเศษของลูกเพื่อความเป็นเลิศทางวิชาการ ส่วนอีก body หนึ่งก็อาจจะบอกว่าเนี่ยเวลาไปเรียนที่โรงเรียนนะ คุณครูคนเดียวเนี่ยดูแลนักเรียนจำนวนมากไม่ทั่วถึงดังนั้นเนี่ยการเรียนพิเศษจะเป็นการอุดช่องว่างตรงนี้ จะตอบว่าโดยส่วนใหญ่เห็นด้วย แต่ไม่ได้เห็นด้วยทั้งหมดก็ได้ แต่ตรงที่ไม่เห็นด้วยนะครับ ก็เขียนสั้นๆนะครับ ซึ่งอาจจะเขียนนิดเดียวว่า พ่อแม่จ่ายเงินค่าเทอมให้ลูกที่โรงเรียนไปแล้วทำไมต้องมาจ่ายค่าเรียนพิเศษอีก เขียนเบาๆมือนะครับ แล้วก็อีกย่อหน้าหนึ่งเนี่ยจัดเต็มเลยว่าเห็นด้วยว่าทำไมควรจ้าง เขียนเยอะๆ เขียนแน่นๆเลยนะครับ หรือถ้าจะไม่เห็นด้วยเลย 100%ก็ทำได้ ย่อหน้าแรกก็บอกไปว่าโอเคเปลืองเหมือนที่พูดไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็อีกย่อหน้าหนึ่งก็บอกว่าการที่พ่อแม่ให้ลูกเรียนพิเศษเสริมจากบทเรียนหลักที่โรงเรียนเยอะๆเนี่ยจะทำให้เด็กเครียดได้ แล้วสามารถตอบแบบนี้ได้ด้วยนะ ไม่เห็นด้วยเป็นส่วนใหญ่ แต่ว่าไม่ได้เชื่อแบบนี้ 100%คือฟากที่เราจะเห็นด้วยนะครับ ก็บอกไปนิดๆนะครับว่าโอเค ถ้าพ่อแม่อยากให้ลูกสอบได้คะแนนสูงๆเนี่ยส่วนมากเขาก็ส่งเรียนพิเศษกันทั้งนั้นแหละ เขียนสั้นๆเท่านั้น พอมาย่อหน้าที่เราไม่เห็นด้วยนะครับ ก็อธิบายไปเลยว่าทำไมมนุษย์ทุกคนนักเรียนทุกคนจะต้องได้คะแนนสูง คนเราไม่จำเป็นต้อง perfect ไม่จำเป็นต้องคะแนนสูงหรือเปล่า เอาแค่เรียนให้ได้ดี แล้วก็รอดพอแล้วหรือเปล่า แล้วก็ควรจะเอาเวลาที่เรียนพิเศษอะไปวิ่งเล่นไปส่งเสริมพัฒนาการอะไรของเด็กก็ว่าไป หรือจะแบบ 50-50 นะครับ บางสถานการณ์ก็เห็นด้วย บางสถานการณ์ก็ไม่เห็นด้วยก็ได้ ในบางสถานการณ์ที่เห็นด้วยนะครับ อาจจะบอกว่าในกรณีที่บางวิชาเนี่ย ลูกของเราหรือว่าลูกของใครก็ตามนะครับ เรียนจะรอดแหล่ไม่รอดแหล่นะครับ ไม่สนใจว่าลูกอยากเรียนพิเศษหรือเปล่า เป็นหน้าที่ของพ่อแม่ที่จะต้องไปหาครูหรือว่าไปจ้างติวเตอร์เนี่ยมาติวเสริมให้ เพื่อที่ว่าลูกจะได้ไม่ต้องเรียนซ้ำชั้นนะครับ หรือว่าถ้าเรียนไม่รอดแล้วไม่มีใครมาช่วยติวเนี่ยอาจจะทำให้เรียนไม่จบหรือเปล่านะครับ ติดรอติดศูนย์อะไรก็ว่าไป พอมาอีกย่อหน้าหนึ่งนะครับ เขียนให้ปริมาณมันพอๆกันนะครับ ก็คือว่า ถ้าลูกเรียนไม่ได้แย่นะครับ เรียนผ่านอยู่แล้วนะครับ แต่แค่ว่าไม่ได้เป็นที่ 1 หรือว่าไม่ได้เป็น top ของคลาสเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเรียนเพิ่มหรือเปล่า คนเราไม่ต้องเก่งทุกอย่างก็ได้อะไรแบบนี้เหมือนที่พูดไปนะครับ คือจะตอบยังไงก็ได้ แต่ต้องเขียนแบบนั้นเนี่ยให้ตลอดรอดฝั่งทั้ง essay เลย เพื่อว่ากรรมการที่ตรวจงานเราหรือว่า IELTS examiner เนี่ยเขาจะอ่านแล้วไม่งงว่าตกลงจุดยืนของเราคืออะไรกันแน่ ไม่ใช่ว่าเราไม่เห็นด้วย100%แต่ว่าเราดันไปเขียนด้านที่เห็นด้วยลงไปด้วยนะครับ แล้วน้ำหนักเยอะเลยอย่างเงี้ยกรรมการจะไม่ให้เครดิตเรานะครับ ซึ่งเนื้อหาแบบนี้แคนก็มีสอนในคอร์ส IELTS Writing Master นะครับ ใครสนใจเรียนกับแคนก็แอดไลน์แอดมาตามที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยครับ และพิเศษนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้มาสมัครคอร์สอะไรก็ได้นะครับ แคนจะแถม private tutoring ให้ 2 ครั้งนะครับ ทุกคอร์สเนี่ยจะมีการเรียน private อยู่แล้ว ก็จะบวกเข้าไปอีก 2 ครั้งนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ